กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับการทำหน้าที่เป็นวิทยากรประชาชน การให้คำแนะนำประชาชนในเรื่องราวประจำวันนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องอดทนสูง นี่สักพักผมก็ต้องไปประชุมผู้ประกอบการ และก็ผู้ที่เสียหายจากการ ใช้ข้อกำหนดเหนือรัฐธรรมนูญของนายกเทศมนตรีมหานครกรุงเทพ ได้ทำร้ายประชาชนที่ประกอบกิจการร้านค้าภัตตาคารร้านนวดฟิตเนส ปิดไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับท่านที่เคารพแล้วก็อ้างว่า มีอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมก็อ้างสวนตลอดมาไม่มีใครสนับสนุนว่าไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนเชื่อก็มีไม่กี่คนล่ะครับท่านที่เคารพครับนี่คือสิ่งที่ ใครก็ตามถ้ามาทำแบบผมโอกาสที่จะฮึดสู้นี่มันจะถอยลงตามลำดับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมจบทางด้านการเมืองการปกครองมาแล้วก็ทำหน้าที่เป็นนักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร นักวิชาการในคณะกรรมาธิการทั้งวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบเอ็ด ปีกว่าครับไม่รับเงินเดือนเลย รับแต่เบี้ยประชุมเล็กๆน้อยๆผมต้องมายืนยันอยู่เสมอเพราะว่าตำแหน่งที่ผมได้รับนั้นเป็นมาจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทำในนามพระบรมราชโองการ ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่ใครๆก็ได้รับการแต่งตั้งง่ายๆแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งต่อเนื่องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง พื้นฐานนี้ผมต้องตอกย้ำไม่ใช่จะโอ้อวด แต่เพื่อเป็นการยืนยันว่านั่นคือคุณสมบัติสำคัญเหนือกว่า มหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตนะ อย่ามาเถียงกับผม เพราะว่า มีหลักฐานเอกสารมีรายงานการประชุมมีชวเลขเขาบันทึกไว้เยอะแยะถ้าไปค้นก็พบล่ะครับตั้งแต่เป็นคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองแล้ว ไม่ใช่จะโอ้อวด แต่อ้างอิงเพื่อประกอบความหนักแน่นมั่นคงในการนำเสนอเช่น ผมพูดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษาอายุสิบเจ็ดปี ว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนถ้าคุณไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่ศึกษาการเมืองการเมืองจะมาเล่นคุณ วันนี้หลายคนก็ยังไม่เข้าใจ ว่ามันเกี่ยวเราที่ไหนล่ะ ร้านค้าร้านอาหารภัตตาคาร รถแท็กซี่ถูกความคิดของเนวินชิดชอบซึ่งเพิ่งไปเห็นมาผมไปเห็นมาตั้งแต่แปดปีที่แล้ว ในยุโรปในอเมริกาเขาใช้รถส่วนตัวเป็นรถเกร็บ รถรับส่งโทรศัพท์ออนไลน์ ใช้แอปพลิเคชันเนวินแกไปเห็นแกก็โอ้อย่างนี้ไปให้ประชาชนมีรายได้ได้ดิใครมีรถเก๋งก็สามารถที่จะเข้าเป็นสมาชิกแอปพลิเคชัน ใครจะโดยสารก็นั่งได้หาตังกินกับข้าวกินกาแฟได้แกก็เกิดปิ๊งขึ้นมาบอกว่าอย่างนี้ศักดิ์สยามทำเลย แท็กซี่หลายคนโทรศัพท์มาหาผมบางคนก็เดินมาหาที่บ้านที่ทำงาน ผมบอกเห็นไหมล่ะ พบสัจธรรมแล้วยัง คุณไม่สนใจผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งผมคนหนึ่งคุณไม่สนใจสมาชิกวุฒิสภา ที่คนกลด่ากันว่ามันมาเป็นได้ยังไงผู้แทนประชาชนในเมื่อมันไม่มีคะแนนจากประชาชน และวันนี้เขาออกกฎออกเกณฑ์บังคับใช้ทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติและตุลาการให้คุณ ถูกจำกัด สิทธิประโยชน์หลายประการ แล้วก็มีคู่แข่งขันมาทำมาหากิน และคุณมาร้องแรกแหกกระเชอเพื่อจะให้นายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณอดีตผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่คุณไม่สนใจคุณไม่เลือกคุณไม่ฟังไม่สนใจนักการเมืองคิดว่านักการเมืองนี่เป็นคนที่แบบหาเสียง ขอหาเสียงดิ เพราะเขาจะต้องเสนอคุณสมบัติอย่างที่ว่าเนี่ย ทำไมผมลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มีนโยบายยังไงมีคุณสมบัติเป็นที่ประจักษ์ยังไงจะไปทำหน้าที่แทนคุณยังไงจงเลือกบ้าง มันไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์อะ <laughs> แต่แล้วเลือกไปไม่กี่ปีก็ตายผู้แทน เป็นโรคนี่คือความล้มเหลวของพลเมืองผู้มีหน้าที่ในการสรรหาผู้แทนราษฎรแห่งตน อย่ามาเถียงต้องจำไว้คุณบกพร่องต่อความเป็นพลเมือง ที่สิทธิเขาให้คุณ พอคุณเดือดร้อนก็ร้องแรกแหกกระเชอบอกโอ้แย่แล้วปลัดแรมโบ้ช่วยผมหน่อย ผมมีอาชีพแท็กซี่คู่แข่งก็เยอะตอนนี้มีเกรฟเข้ามาอีก ผมก็คงแย่อย่างนั้นเราไปประท้วงกันดีกว่าว่าแล้วเนี่ยตอนนี้เต็มอยู่ที่ ดี เอส ไอ ประท้วงไปก็ไม่มีประโยชน์เขามีมติคณะรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองการออกข้อกำหนดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผมบอกว่ามันไม่ได้มีส่วนร่วมจากผู้แทนราษฎร แต่ผู้แทนราษฎรทรยศหักหลังประชาชน ยินดีปรีดาให้ผ่านไปเลยเป็นพระราชกำหนดการบริหารราชการเรื่องโรคโควิดร้ายแรง ซึ่งมันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทำไมเงินกู้คุณต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรต้องผ่านสมาชิกวุฒิสภามันเกี่ยวพันกับเรื่องโควิดเหมือนกันแต่พอกฎหมายหลักที่ใช้ในการบริหาร โรคโควิดร้ายแรงคุณกลับไปใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสภาวะการฉุกเฉินนั้นเป็นมันเป็นใครประกาศคณะปฏิวัติ ใช้ข้อเก้าข้อเดียวกำจัดสิทธิเสรีภาพประชาชนได้หมดเลยห้ามไม่ให้เดินทางห้ามอยู่ที่สถานที่ที่กำหนดห้ามกินอาหารห้ามขายของ ในขณะเดียวกันก็มีข้อกำหนดอีกว่าให้เซเว่นอีเลฟเว่นขายได้ ให้แมคโครขายได้ให้ศูนย์การค้าเปิดได้ แต่ห้าม ขายข้าวราดแกงป้าสะอิ่ง อำนาจทางการเมืองมาจำกัดสิทธิเสรีภาพของคุณเสียแล้ว แล้วจำกัดไม่กำหนดเวลาเวลาด้วยนะทั้งกลางวันกลางคืนด้วยนะ อ้างโควิด จริงเท็จเราก็ไม่รู้แต่ว่านั่นไงคืออำนาจทางการเมือง แล้ววันนี้ก็มั่วส่ง เออาก็ราชกิจจานุเบกษาตีหนึ่งทำงานกันที่ไหนก็ไม่รู้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแล้ว เพิ่งให้กินอาหาร ในร้านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กี่วันเนี่ย แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่นายกรัฐมนตรีก็เดี๋ยวทำชูสองนิ้วพูด Country Road Take me home คนละเรื่องนะ เอาอาหารกลับบ้านนี่เขาเรียก to go แกปัญญาอ่อน เห็น แกเป็นคงฟังเพลง Country Road Take me home เลยในที่สุดคนไทยก็ถูกอำนาจทางการเมืองที่ไม่ได้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เอาข้อกำหนดออกสบายเลยลามไปถึงประธานศาลฎีการุ่นน้องผม <laughs> ยายกู ห้ามไปพบปะนายมณฑลห้ามไปสถานที่นี้ห้ามไปสถานที่นั้นห้ามพกปืนอ้าวถ้าผมมีใบอนุญาตพกจากเจ้าพนักงานนายทะเบียนล่ะจะห้ามผมได้ยังไงประธานศาลฎีกา ออกระเบียบของประธานศาลฎีกามาละเมิดรัฐธรรมนูญละเมิดสิทธิเสรีภาพ นั่นก็เป็นอีกประการหนึ่งการเมืองทั้งนั้น เพราะความที่พลเมืองไม่ใส่ใจในเรื่องราวของการเลือกผู้แทน ราษฎรผู้แทนปวงชนชาวไทย เขาก็มากอดกี่ข่มเหงไง แล้วไล่พลเอกประยุทธ์ออกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเดี๋ยวพลเอกประวิตรก็มาพลเอกอนุพงศ์ก็มาแทนก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะหลักการ ที่ถูกละเมิดเลอะเทอะจนประชาชนไม่รู้แล้วว่าอะไรคือความถูกอะไรคือความผิด ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมก็ติดตามผมมาตลอดผมไม่ได้พยายามขยันพูด ในยุคที่สมเด็จพระสังฆราชทรงประชวร ดร.วิษณุเครืองามนี่ได้ใช้อำนาจมิชอบ เอาตราประทับของสมเด็จพระสังฆราชมาใช้ในปริญญาเอกปริญญาโทมหามกุฏราชวิทยาลัย แอบอ้างพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราช มาแต่งตั้งบุคคลเป็นคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยแล้วตั้งอธิการบดีบริหารราชการในมหาวิทยาลัยด้วยเงินหลายหมื่นล้านบาทที่ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้พอตรวจสอบพบว่า คณะกรรมการดังกล่าวที่แอบอ้างมานี่มิชอบปริญญาดังกล่าวมิชอบใช้ตราประทับได้ยังไง มันต้องมีคนทำแทนผู้สำเร็จหรืออะไรก็ว่าไป ดังตอนนี้แหละ ศาลทุกศาล ถ้ามีพระราชบัญญัติจัดตั้ง อ้างเสมอว่าคำพิพากษา คือทำในนามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์คือพระราชหัตถเลขาของพระมหากษัตริย์ที่พระองค์ท่านทรงลงด้วยพระองค์เอง เหมือนยอดที่ผมได้เนี่ยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าท่านทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชลัญจกร รัฐธรรมนูญปัจจุบันก็ยังเขียนไว้ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองจึงจะเอาไปประกาศบังคับใช้ แล้วก็มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ วันนี้มีคนมาพูดแบบผมสักกี่คนแม้แต่สมาชิกวุฒิสภาศูนย์คะแนนสวัสดิ์ศูนย์คะแนนหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งประธานรัฐสภาและนายพรเพชรวิชิตชลชัยรอง ประธานรัฐสภา ก็ละเมิดเรื่องนี้มากมายครับแต่พอผมมาพูด ไอ้คนฟังไปโอ้ยอย่าพูดเลยคนนี้แกบ้าๆบอๆไปฟังอะไรแก แกสอสอสอบตกมามันว่าอย่างนั้นจะอีกอ่ะ คนไทยก็บอกเออใช่ใช่จริง ทุกวันนี้ความโง่งี่เง่าได้ถูกฝังไปในสังคมในทุกเรื่อง เพราะว่าผู้คนมันแบ่งฝ่ายกันเสีย แล้วก็จะฟังกับคนที่ตัวเองอยากจะฟังเท่านั้น ไม่มีใครคิดนำทางให้ประชาชนสร้างความสามารถของตนเอง ว่าในการ เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปเป็นผู้แทนของคุณน่ะถ้าคุณไม่สนใจมันอันตรายอย่างยิ่งมันมีผลกระทบต่อการปิดร้านรวงปิดกิจการทำให้คุณไปฆ่าตัวตายธุรกิจชิบหายวายป่วง แล้วก็พินาศสันตโรร้านค้าร้านขายศูนย์การค้าเจ๊งหมดระเบิดเถิดเทิงเมืองท่องท่องท่องเที่ยว วายป่วงหมดแล้วและคุณอย่ามาโทษประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียวก็ไม่ได้นะมันเป็นระบบไปแล้วระบบที่ผิดพลาด ตั้งแต่ไม่ใช่พระราชหัตถเลขาในนามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ แล้วก็ไม่มีใครตรวจสอบได้ว่าราชกิจจานุเบกษาที่อ้างกันตีหนึ่งตีสองนั้นได้มาอย่างไง ถูกต้องตามหลักการของระบบรัฐสภาหรือไม่ที่กฎหมายทุกฉบับคำสั่งทุกชนิดที่มีผลกระทบต่อประชาชนจะต้องมีผู้ทูลเสนอและผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ไม่ใช่อ้างกันส่งเดชเออาก็ราชกิจจานุเบกษาราชกิจจานุเบกษาใครคุมล่ะ ก็เหมือนกับที่นายชวนหลีกภัยไม่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรคัดเลือกนายกรัฐมนตรีมันกระโดดข้ามขั้น พวกผมในวงการสหกรณ์นี่จะเลือกผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยต้องผ่านที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการซะก่อนเหมือนเขาเรียกกันว่าคณะรัฐมนตรี เสร็จแล้วถึงจะเข้าไปขอมติในที่ประชุมรัฐสภา นายชวนหลีกภัยแกพาดชั้นเลยแกบอกว่าบทเฉพาะการให้ไว้มันมีที่ไหนเล่า มันไม่มี ต้องเลือกโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีรายงานการประชุมมีความเห็นยังไงเสนอใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเหตุผลที่เสนอคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามสสคนนั้นสสคนนี้มันต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองนี่ไม่มีเลยครับ อยู่ๆมายกมือกันเลยเป็นฝักถั่วสว่าศูนย์คะแนนสองร้อยห้าสิบคนมีใครไม่ สนับสนุนผมบ้างมีใครไม่เห็นด้วยกับผมบ้าง นายกรัฐมนตรีไปข่มขู่ประธานรัฐสภา นั่นมันผิดประเพณีอย่างรุนแรงและผิดผิดรุนแรงไปอีกก็คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผู้ทูลเสนอต่อพระมหากษัตริย์คือนายกรัฐมนตรีผู้รับสนองคือนายกรัฐมนตรีมันยิ่งไม่ใช่ ถามที่นายมีชัยฤชุพันธ์ทำไม ไม่ให้นายกรัฐมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เสนอรัฐธรรมนูญล่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แค่นี้ครับท่านที่เคารพคนไทยเราไม่คิดกันไม่เถียงไม่ฟังกันแค่ดูหน้าว่ามึงใครกูไม่ฟังมึงกูไม่สนมึงอ่ะกูจะสนนายชวนหลีกภัยจะสนพรเพชรวิชิตชลชัยจะสน วิษณุเครืองาม ซึ่งตามหลักแกต้องควรอยู่ในคุกสักห้าหกปีแล้วนะ แต่เพราะบ้านเรามันไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมและเที่ยงตรง พลเอกปรีชาจันทร์โอชามติปปชชี้มูลเก้าสิบตระกูลโกงจันทร์โอชามาแล้วพร้อมกับตระกูลเทือกสุบรรณ ไอ้สังคมนี้มันมีคนสนับสนุนอยู่ไอ้สื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุมันก็ตกเป็นเบี้ยล่างของ ระบบอำนาจเถื่อน กบฏคสช.จึงไม่กล้าที่จะมาพูดเรื่องนี้ มาตราสี่นายกรัฐมนตรีปปงคุณต้องสั่งยึดทรัพย์ น้องชาย ยึดทุกอย่างภายในเก้าสิบวันและมาดีแคลร์กันนี่คือหลักการแต่ประเทศนี้มันบอกอะไรล่ะไม่เข้าใจไม่เคยได้ยินใครพูดก็ฟังได้บ้างดิมันถึงจะได้ยิน สวัสดีครับ